ละครสั้น FC เรื่องคุณแม่วัยใสตอนที่ 2 มาแล้วนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่ดูตอนแรกกดเข้าไปดูตอนแรกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ 2 กันเลยจ้า จะเป็นยังไงนะ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะแม่เพลงบ้านของเราพ่อตั้งใจเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ยซื้อบ้านใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ขอบคุณมากค่ะพ่อ หนูดีใจที่สุดเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเพลงจะต้องตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีนะเข้าใจที่พ่อพูดใช่ไหม
ใช่เลยจ้ะเพลง หนูต้องตั้งใจเรียนให้มากๆนะลูก จะได้เข้ามาหาลัยดีๆ เข้าใจไหม พ่อกับแม่ตั้งความหวังไว้กับหนูเยอะมากเลยลูก ค่ะ แม่ แล้วฉันจะบอกเรื่องนี้กับพ่อกับแม่ยังไงดี พ่อกับแม่จะเสียใจไหมนะ แต่ถ้าเราไม่บอก มันจะยิ่งยืดเยื้อและบานปลายกันไปใหญ่ พ่อคะ แม่คะ หนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะ หนู ท้องค่ะ
เพลงว่าอะไรนะลูกบอกกับพ่อดังๆหน่อยสิพ่อฟังไม่ได้ยินเลยตะกี้เพลงพูดว่าอะไร
หนูขอโทษนะคะ พ่อ แม่ หนูท้องค่ะ หนูขอโทษจริงๆ พ่อกับแม่จะว่าอะไรหนูก็ได้ จะตบจะตีหนูก็ได้ หนูขอโทษจริงๆนะคะ เอายังไงดีคะคุณ ลูกเราท้อง
แล้วหนูท้องกับใครเพลงหนูบอกพ่อสิพ่อจะได้แก้ปัญหาให้หนูถูก
หนูท้องกับสตังค์ค่ะพ่อ แม่ แต่ว่า เขาเหมือนจะไม่เชื่อหนู เขาจะไม่รับผิดชอบ เรื่องนี้ค่ะพ่อกับแม่ หนูไม่รู้จะทำยังไง
ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวพ่อกับแม่จะแก้ปัญหาให้หนูเองหนูใจเย็นๆนะอย่าคิดมากตังตังสตังลูกเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเศร้าๆและดูเงียบไปอย่าบอกนะทำผู้หญิงท้องน่ะ
เปล่าค่ะพ่อ พ่อพูดอะไรแบบนั้น ผมยังเรียนหนังสืออยู่นะ พ่อนี่ พูดเป็นเล่นไปได้ ลูกเราเป็นเด็กดีจะตาย กินข้าวเถอะค่ะ อย่าพูดเรื่องนี้กันอีกเลย
แล้วถ้าผมทำผู้หญิงท้อง พ่อกับแม่ จะว่ายังไงล่ะครับ
ไม่เอาละค่ะ อย่าพูดเรื่องนี้กันเลยดีกว่า กินข้าวนะคะ
เฮ้ย เอายังไงดี ฉันไม่กล้าบอกพ่อกับแม่ แล้วเพลงท้องกับฉันจริงๆหรือเปล่า เฮ้ย คิดมาก คิดไม่ถูก คิดไม่ออก จะบอกพ่อ พ่อกับแม่ต้องด่าแน่นอน เอายังไงดี ปวดหัวชะมัดเลย ช่างมันเถอะน่ะ ไม่มีใครพูด เรื่องนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหา
คุณผู้หญิงคุณผู้ชายคะ มีแขกมาขอพบค่ะ
ไปเชิญเข้ามาได้เลย
ค่ะ คุณผู้หญิง
ไม่ต้องกลัวนะลูก เราไม่ได้ทำอะไรผิด เราแค่มาหาความรับผิดชอบจากคนไม่มี
คุณคะ ใครมาหาเราคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่มีแขกนะวันนี้
เชิญคุณทั้งสามเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่สำลี ทำหน้าดีๆหน่อยสิเพลง สวัสดีค่ะ คุณนงนุชกับคุณสมชาย ฉันและสามี และก็ลูกของฉัน มีธุระจะคุยกับคุณทั้งสองค่ะ
อ๋อ พ่อกับแม่ของน้องเพลงนี่เอง มีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีฉันจะบอกว่า ลูกสาวของฉันได้ท้องกับลูกชายของคุณนะคะ ฉันก็เลยมาเพื่อจะปรึกษาเรื่องนี้ ทางครอบครัวของคุณจะทำยังไงคะ ท้อง จริงหรือเปล่าคะเนี่ย ตายแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะคุณ เจ้าสตังนี่ ไปตามมาหน่อยสิ สำลี คุณหนูคะ คุณพ่อคุณแม่เรียกค่ะ อยู่ที่ห้องรับแขกนะคะ
เฮ้ย เรียกทำไมกันเนี่ย มีเรื่องอะไรนะ หรือเรื่องการเรียนที่ฉันสอบได้ไม่ดีนะ เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย เฮ้ย นั่นมันเพลงนี่นา พ่อกับแม่ครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
นั่งลงสิ เจ้าตัวปัญหา นั่งเลย นั่งเลย ลูกทำเพลงท้องใช่ไหม บอกพ่อมาตามตรง
เออคือว่า ผมก็ไม่แน่ใจครับ
พูดแบบนี้ หมายความว่ายังไง สตางค์
เออ ก็หมายความอย่างนั้นแหละครับ ผมไม่แน่ใจ
นี่นายกล้าพูดแบบนี้กับลูกสาวของฉันเหรอ นายนี่มันห่วยแตกมากเลยนะ ฉันก็คิดว่านายเป็นคนดี ที่แท้ นายก็เป็นแบบนี้นี่เอง
ใจเย็นๆก่อนนะคะ ใจเย็นๆก่อนค่ะ ถ้ายังไง เราตรวจ DNA ได้นี่คะ ว่าใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ทางครอบครัวของเรายินดีรับผิดชอบเลยค่ะ
คุณพูดแบบนี้ ลูกสาวผมเสียหายนะ ถ้าจะไม่รับผิดชอบกัน ก็คือไม่รับผิดชอบ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือเพื่อความสบายใจของเราทั้งสองครอบครัวนะคะ
ถ้าพวกคุณยืนยันแบบนั้น ผมก็ต้องขอโทษด้วย หลานผมคนเดียว ผมเลี้ยงได้ ไปกันเถอะ ต่อไปนี้ เธออย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันอีก ไปลูก ผู้ชายห่วยๆ แบบนี้ ผู้ชายห่วยๆ แบบนี้ ลูกอย่าเอามาเป็นสามีเลย
หนูขอโทษนะคะ พ่อกับแม่ ที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ หนูขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่ใช่ความผิดของลูกหรอกเพลง มันคือความผิดของผู้ชายคนนั้นมากกว่า พ่อเลี้ยงได้นะลูก หลานพ่อคนเดียวเอง
ขอบคุณพ่อกับแม่มากเลยนะคะ ที่ไม่ซ้ำเติมหนู
ว่าไงเจ้าตัวดี คำตอบของลูกทำให้พ่อกับแม่เสียหน้ามากรู้ไหม
ก็ ผมยังไม่อยากเป็นพ่อใครนี่ครับ ผมยังอยากมีอนาคต ผมยังอยากเรียนหนังสือ ผมขอโทษนะครับพ่อกับแม่
สตางค์ ลูกตั้งสติหน่อยนะ การที่ลูกเป็นพ่อคน ลูกไม่จำเป็นต้องหยุดเรียน ลูกยังไปเรียนได้ ลูกยังมีอนาคต แต่คนที่หยุดเรียนและต้องเลี้ยงลูกคือเพลงนะลูก ลูกก็แค่รับผิดชอบ ในฐานะที่ลูกทำเขาท้อง ลูกเข้าใจพ่อหรือเปล่า กลับไปคิดดีๆนะลูก ว่าลูกจะเอายังไงกับชีวิตของลูกต่อไป